สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนน้องมิ่งอยู่กับทีมงานบุญรอดดัมทีมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นความคืบหน้าของงานอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ตรงนู้น ความเดิมตอนที่แล้วก็อยู่ตรงตรงนี้นะคะ ตรงนี้แหละ ไวมากเลย ไวแบบความเร็วแสงเลยนะทุกคน <laughs> จ้ะ ก็มาอยู่กับเจ้า Isuzu Rocky นะคะ แล้วก็ Komatsu พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ ไปเลยจ้า ทางมันก็จะเป็นเนินแบบชันหน่อยหน่อย แต่ก็ทางมันแข็งแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือจะขึ้นสบายเลยเนาะ เพราะว่ามีแต่รถแรงอยู่แล้ว โอ้ย รอเรือ ไปแล้วค่ะเจ้าร็อกกี้ ลูฟี่ <laughs> พูดตาม เอ่อ ตัวการ์ตูนข้างหลังดีกว่า มันจะน่ารักกว่าเนาะ อันนี้น่าจะเป็นช้าง เอ้ย เฮ้ย ตอนแรกเดาว่าช้างสีฟ้า อันนี้ช้างสีชมพู เดาผิด โอ้ย มีเสียงตอนถอยด้วย ถ้าเสียงถอยเป็นเสียงหมอลำได้ไหมคะ มิ่งชอบมากเลย <laughs> ใส่เป็นเสียงหมอลำได้ไหม เพลงสาวบางโพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะเท่ดีนะทุกคน แปลกใหม่ดี แปลกใหม่ วิ่งไม่รู้ว่าเขามีอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้สิ ลองไปค้นหาดู <laughs> เสียงหมอลำ แบบไปซื้อหน้าหายลำหน้าห้านนะทุกคน เอิ่ม คือตอนมิ่งเดินมานะทุกคน จากรองเท้าสีดำมิ่งกลายเป็นรองเท้าสีขาวเลยนะคะ ขาวขาวเลยค่ะ <laughs> โอ้ ลึกมากเลยค่ะ เป็นบ่อขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่มาก คิดไม่ถึงเลยว่าถ้าน้ำเต็มจะเป็นยังไง มันจะน่ากลัวมากเลยนะทุกคน มีแต่ย่าน โอ้นี่ช้างสีฟ้าอยู่นี่นี่เองทุกคน อ่ะเรียบร้อยจ้า มาเลย รวดเร็วทันใจมากนะคะ อืม มันรู้สึกลุ้นตลอดเวลา เรียบร้อย สบายมากนะ มาต่อไปเลยละกัน นะ ก็น่าจะเท ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะคะ ในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ ตรงนี้แหละ คิดว่าเนาะ เพราะว่าแต่ตอนนั้นเขาไปเทอยู่สายหนึ่ง ตอนนี้ อันนี้อยู่สายสองนะคะ ตอนนั้นเขาไปเทสายหนึ่ง เพราะว่าวิ่งเขาไปทางนั้นก็เห็นเขาพอดีไง ก็เลยเดาว่าต้องไปสายหนึ่งนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ก็คือความคืบหน้าของตอนนี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะทุกคน คิว ร้อนมากเลยค่ะ หาไปนั่งที่ร่มก่อนแป๊บนึงไหม เพราะว่าเดี๋ยวรถก็ เดี๋ยวรถก็มารอรถมาก่อน ไม่เอาดีกว่าค่ะ ไม่นั่งแล้ว ไป เราก็จะไปโม้ต่อกันเลยนะคะ คันเดิมค่ะ ช้างสีฟ้า อันนี้ไม่พูดตามลายการ์ตูนข้างหลังนะคะ อ๋อ มีแต่คันแรงๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลายข้างหน้าตรงคำว่า อีซูซุนี่ คือ เดี๋ยวนะคะ คือตรงคำว่า อีซูซุนะคะ คือจะมีอันที่มันเป็นแบบลายๆ แบบเป็นเส้นหลายๆอัน แล้วก็เป็นแบบอันเรียบไปเลยเนาะ อันนี้ก็คือมันเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าแค่ลายข้างหน้ามันไม่เหมือนกัน หรือว่าเขาแบ่งแยกกัน ก็เป็นล็อกกี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะเป็นแบบเขาเรียก มีแต่ชื่อเรียกเฉพาะอะไรอย่างนี้ ไอ้ตากลมตาตูตาอะไรนั่นน่ะ เหมือน เหมือน เหมือนยี่ห้ออันนั้น <laughs> นะ อันนี้ก็ถามเฉยๆ ก็คือสังเกตไง ลึกมากเลยทุกคน เท่าที่ถ่ายมาเคยเห็นสระนี้ลึกที่สุดครั้งแรกหรือเปล่า โอ้ไม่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 น่าจะเกือบมั้ง เพราะว่าขุดแถวบ้านก็มีแต่อันงานงานเล็กๆนะคะ แต่อันนี้ก็ทีมงานเราก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำเนาะ ทำให้ของอันที่อยู่ในหมู่บ้านก่อน เขาบอกว่าจะแบ่งเป็นงานเล็ก เอางานเล็กก่อนแล้วค่อยงานใหญ่ อย่างนี้นะคะ คือแบบอันนี้เขาไม่รีบ แล้วรถดำก็ไม่มา สงสัยจะไกลมั้ง เดาผิดแน่นอนเลย เดี๋ยวรอดูก่อน ช่วงนี้ไม่รู้สึกล้าง่ายมาก เหนื่อยง่ายมาก แบบ อันนี้ขนาดพยายามทำอะไรช้าๆแล้วนะทุกคน ไม่ ไม่ ไม่ได้ถึงว่าอย่างนั้นนะ คือแบบว่ากระตือรือร้นน้อยลงแบบว่าไม่กระโดดกระเดกอะ ยัง ยังไงอะ ทำตัวให้มันแบบสบายๆ แต่มันก็ยังแน่นๆอยู่อะ อันนี้ก็คือจะบอกเฉยๆ เพราะว่ารู้สึกไงไม่รู้ สงสัยขี้เกียจเหรอ ความขี้เกียจกินหรือว่ายังไง ฮะรู้สึก อันนี้คือมิ่ง มิ่งเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กใช่ไหม มิ่งก็เลยหายใจไม่สะดวกตั้งแต่เด็กนะคะ โอเคนะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไร <laughs> ไม่คือ เวลามิ่ง เออ เสียงมิ่งจะขึ้นจมูกเนาะ ก็คือมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลย ทีเนี้ยเหมือนมันแบบเป็นภูมิแพ้เรื้อรังแล้ว มันเริ่มหนักขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้สิ ยังไงก็ไม่รู้ มันแค่มันรู้สึกแปลกๆ หายใจไม่ค่อยทัน ขนาดทำไม ทุกคนเมื่อกี้ไม่แบบไม่ไม่ไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรนะ แต่ทำไมมันแบบรู้สึกอย่างนี้ เอ้า พี่สาวนัด สมแอร์เรียบร้อย นี่นะคะ ไปแล้ว คันนี้แรงสุดในทีมงานแล้ว เพราะพี่สาวขับ พี่สาวขับเลยแรงสุด <laughs> ขับเก่งมากเลยนะคะพี่นัท โอเคค่ะทุกคน มิ่งจักไปแล้ว โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ อุ้ย แมลงสาบตัวน้อย ใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวเอาร่มเขียวๆไป อือหือก็โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ โอ้มันมุดเข้าไปในรถอ่ะ ออกแล้ว โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ